สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือรายการ ยี่สิบห้า นครับ สันติสวัสดิมลจัดร่วมกับคุณต้นอ้อ
ต้นอ้อตันเจริญค่ะ
ครับ รายการนี้ของคุณต้นอ้อกับผม
ใช่ค่ะ
จะจัดที่ไหน เดี๋ยวต้องบอกท่านผู้ชมนะจะไม่เข้าใจ
ท่านผู้ชม
ดึกดื่นเที่ยงคืนง่วงๆเหลาหานอนอยู่อย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ค่ะเริ่มงงเหมือนกันอ่าบอกกันหน่อยนะคะ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์เลยนะคะเวลาเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนครึ่ง
ครับ
ทาง SiamSport News TrueVision เก้าสิบห้า นะคะ หรือว่าจะติดต่อทาง Facebook ได้แล้ว ตอนนี้เรามี Facebook แล้วนะคะคุณอาค่ะ
ใช่
search คำว่า ยี่สิบห้า นก็เจอเลย หรือว่าจะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ทเวนตี้ไฟว์ ดอท เอส เอส เอ็น ค่ะ
ครับจาก Facebook นี่นะครับท่านผู้ชมสามารถจะไปดูย้อนหลัง
ค่ะ ใช่ย้อนหลังได้
ว่าเมื่อเราจัดกันมาสักสองสามครั้งนี่นะมีอะไรสนุกสนุกบ้าง
เยอะแยะมากมายเลยคุณอาค่ะ
ถ้า ก็สนุกมากครับเราเล่าถึงความเป็นมาของ ยี่สิบห้า น
ใช่
ชั่วโมงที่เป็นชั่วโมงที่เป็นของคุณเองเพราะว่าท่านผู้ชมเนี่ยยี่สิบสี่ นของวันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเราอาจจะต้องทำงานมากไม่มีโอกาสที่เป็นตัวของตัวเองแต่ตอนนี้แหละครับเป็นชั่วโมงของคุณตอน ยี่สิบห้า น
ใช่แล้วค่ะ
จะทำอะไรก็ได้ จะ ดูรายการ ยี่สิบห้า นก็ได้
ค่ะ
หรือจะนอนหลับให้สบายก็ได้หรือจะเปิดเพลงฟังก็ได้
ใช่
จะดูหนังได้อย่างอยากเห็นไหมได้ยินเสียงไหม
เพลงโอ้คุณอาหนูกลัว
อะไรอะไร ทำไมกลัวอะไรโอ้ยกลัวตายแล้วนี่ผมก็ลืมตัวไปเลยดูหนูกลัวอะไร
กลัว กลัว หนูกลัว
กลัวอะไร
หนูกลัว
ผมก็กลัวแล้วโอ้ยตายแล้ว
เพลง เพลงน่ากลัวจังเลยค่ะ
โอ้ แต่เพลงน่ากลัวมันใกล้ๆเพลงผีแต่ว่าผมกลัวยิ่งกว่าผีเลยครับ
ใช่ ค่ะคุณอาคะ หนูเกาะคุณอาแบบว่ากลัวจริงๆนะคะ
นี่กลัวจริงหรือกลัวหลอกกลัวผีหรือกลัวคน
กลัวค่ะ กลัว กลัวเสียงเพลงแบบนี้จังเลย
ผมเลือกเพลงก็กลัวแต่ว่ากลัวหนูมากกว่ากลัวตัวเองจะหักห้ามใจไม่อยู่โอ้ยผมก็กลัว กลัวจริงๆกลัวจริงๆโอ้ท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ไม่ใช่อะไรหรอกท่านผู้ชมอย่าจะง่วงนอน
หนูหน้าแดงหมดเลยคุณอา
อ๋อทุกทีเวลากลัวหน้าแดงเหรอ
เขิน
เอ๊ะ
ค่ะ
แล้วหนูกระโดดเข้ามากอดอาเนี่ย
มัน
ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ
เพลงมันน่ากลัวจริงๆค่ะ มันทำให้ขนหัวลุกยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูกค่ะคุณอาคะ
ทั้งตัวนี่แค่หัวลุกกันนั้นอย่างเดียวเนอะคนที่อื่นไม่ลุกนะ
ขนลุกไปหมด ก็ลุกอยู่นะ
ท่านผู้ชมครับไม่มีอะไรเลยครับ
ค่ะ
ยี่สิบห้านอเป็นรายการสนุกๆนะครับโดยเฉพาะยิ่งกลางคืนเนี่ยไม่อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยดูไปหลับไป
ค่ะ ใช
แล้วก็ดูไปก็เซ็งไปจึงเอาเรื่องแปลกๆมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วก็แน่แหละครับต้องเอาสิ่งที่คนดูชอบก็คือความงามนะครับกลางคืนต้องความงาม
่ อือหือ ใช่ค่ะ
และสิ่งสำคัญคือ กลางคืนเนี่ยคนมักจะกลัวอยู่สองอย่าง
กลัวความงามเหรอฮะ
กลัวความ กลัวความงามดิ
<laughs> ความงามแบบนี้
อย่างตะกี้เนี่ยกลัวหักห้ามไม่อยู่ละไอ้ความงามอย่างนี้เนี่ยมันมัน
ค่ะ
ยอมตาย
นะอย่างนี้ก็โอเคอยู่
<laughs> ยอมตายแต่ความอีกอย่างหนึ่งกลัวตาย
ทำไมอะคะคุณอา
กลัวผีไม่กลัวตายเหรอ
เออใช่หนูอะกลัวผี
ใช่ไหม ก็อย่างหนูบอกตะกี้ได้ยินเสียงดนตรีเพลงคลอมานะ ทำท่ากลัวอีกมาเลยมาเลยหนูมาเลย ท่านผู้ชมครับเพลงสักครู่ที่ท่านผู้ชมได้ยินคลอไปเนี่ยเป็นเพลงจะเรียกว่าเป็นเพลง
ค่ะ
ยี่สิบห้านอกลางคืนก็ได้ คนแต่งชื่อเบโธเฟนเพลงนี้ชื่อ Moonlight Sonata
ค่ะ
Moonlight Sonata
ความหมายของเขาคืออะไรอะคะเพลง
พระจันทร์เต็มดวงไง
แบบว่าทำไมมันดูน่ากลัวมันดูฟังแล้วมันดูแบบ
มันมันเหงาเหงา
ขนหัวลุก เหงาเนาะ
มันเวิงวาง
เหงาเหงาหนูก็เหงา
ใช่ไหมหนูเลยต้องหาใครสักคนให้เกิด
หนูก็เหงา
หายไขความเหงาเลยมั้ย
ค่ะ
มันอย่างนี้
ค่ะ
มันเหงาถ้าอยู่คนเดียวก็เหงาใช่ไหมถ้าอยู่สองคนมันอบอุ่น
ก็อบอุ่นแบบเหงาๆนะคะถ้าฟังเพลงนี้
งั้นเรามาอยู่กันสองคนดีกว่านะครับ
โอเคค่ะโอเค
จะอบอุ่นนะครับ ท่านผู้ชมครับเพลงนี้
ค่ะ
Moonlight Sonata เนี่ยเบโธเฟนเขาแต่ง เพื่ออุทิศให้กับกลางคืน เพราะกลางคืนโดยเฉพาะที่มีคืนที่มีพระจันทร์เต็มดวงเนี่ย
ค่ะ
คนฝรั่งเขากลัวมาก เขาบอกว่า สิ่งที่น่ากลัวมันจะเกิดขึ้นในคืนที่พระจันทร์เต็มดวง
อืม
อย่างทุกวันนี้ วงการแพทย์ก็เชื่อว่าคืนไหนถ้าพระจันทร์เต็มดวง คนจะฆ่าตัวตาย
ทำไมอะคะคุณอา
ก็ไม่เคยดูเลยพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยนะถ้าเราเศร้าๆอกหักผิดหวังเนี่ย
The Moon
มันไม่มีพลังลึกลับอย่างหนึ่ง
มันดูเหงาเหงา
เงาเงาบางทีเรา
หนูก็เหงา
ไม่ ตอนนั้นหนูยังอยู่กับใคร
หนูดูแล้วแบบว่ามันดูแบบเหงาเหงาอะ <laughs>
แล้วหนูทำอะไรหนูเหงา หนูเหงาแล้วหนูทำอะไร
หนูก็กลัวผีนะคะจะอยู่คนเดียว
ก็กลัวผีไงคือถ้าเป็นคนไทยเนี่ย
ค่ะ
พอพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยคิดถึงผีก่อนเลย
ค่ะ ใช่เรื่องจริง
เพราะว่าผีไทยเนี่ยมันจะออกตอนพระจันทร์เต็มดวง
คือน่ะหมาหอนอีกคุณอาค่ะ
เออ เออใช่
แล้วยิ่งหมาหอนมัน แล้วบางทีแบบว่าถ้าคนที่อยู่ใกล้วัดเนาะ
อือหือ
อืมอย่าให้พูดถึงเลยเหอะ
ยิ่งเกิดเที่ยงคืนมีเสียงหมาหอนระฆังดังกิ้ง กิ้งกิ้งแต่ว่าฝรั่งเขาบอกว่าถ้าพระจันทร์เต็มดวง
ขนลุก ค่ะ
จะมี คนที่แบบคนที่น่ากลัว ออก อาละวาดกลางคืนตอนเที่ยงคืน
คนน่ากลัวอย่างนี้ คนที่มีเขี้ยวเปล่า
ใช่เคยดูเรื่องมนุษย์หมาป่าไหม เคยดูใช่ไหม
ค่ะค่ะค่ะที่แบบว่า
The Wolfman เนี่ย
มีเขี้ยวมา
ที่พอพระจันทร์เต็มดวงปั๊บ หน้ามันจะเปลี่ยนเป็นสุนัขเลย ปากมันจะกว้างขึ้น
ค่ะ
มือนิ้วมันจะงมออกมา
แล้วก็เป็นหมาป่า
เป็นหมาป่าแล้วก็กระโดดไปขย้ำคอเลย
คุณอา
นี่แล้วขย้ำเลยขย้ำตรงนี้เนี่ยซอกคอเนี่ยขย้ำก็ฝรั่งก็บอกงี้หมาป่าเนี่ยมนุษย์หมาป่ามันไม่ขย้ำหนูตรงนี้โดนมาเนี่ยโดนใครขย้ำหรือเปล่าเนี่ย
คุณอามันมีจริงเหรอ ฝรั่งเชื่อได้เปล่าคะคุณอาคะ
นี่โดนใครขย้ำหรือเปล่าเป็นรอยช้ำๆ
เนี่ยคุณอาทำตอนไหนเนี่ยคุณอาแอบมาทำตอนไหนเนี่ยหนู
ตอนที่ดูโผล่เข้ามาก่อนเลยล่ะแต่ว่าไอ้หมาป่าเวลามันจะขย้ำมันไม่เลือกขย้ำแถวนี้นั่นดูมันไม่เลือกมันเอาตรงนี้ตรงซอกคอ
<laughs> นั่นแหละหนูว่าแล้ว ค่ะ ค่ะ อันนั้นเหมือนแวมไพร์เลยอ่ะ
ก็ผีดิบก็มนุษย์หมาป่าก็ผีดิบดูได้จากหนังนี่เลยถ้าเห็นไหมดูดูเห็นมนุษย์หมาป่ามันออกมาแล้วนี่นี่นี่เอง
อ๋อนี่ อืม
น่ากลัวอย่างนี้ เพราะมันจะเกิดขึ้นใน พระจันทร์เต็มดวงแต่ยังไม่จบเท่านั้นนะครับในช่วงต่อไปเราจะมาพูดถึงพระจันทร์เต็มดวงนี่จะทำให้เกิดสิ่งน่ากลัวเกิดขึ้นในคืนนี้เอ๊ะคืนนี้พระจันทร์เต็มดวงป่ะ
ว้าว ค่ะ อุ้ยหนูกลัวจังเลย
เข้ามาใกล้ๆเลยนะสงสัยว่าเต็มดวงเลยเข้ามาใกล้ๆเลยนะครับ
เต็มดวงค่ะโอเคโอเคกันหนูใกล้คุณอาก่อนนะ
ครับใกล้ๆกันเลยอบอุ่นแล้วนะครับ
อืมอืมอืม
แล้วซอกคอแล้วครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะเปลี่ยนแล้วนะครับหน้าจะกลายเป็นหมาป่ามือจะออกมาแล้วจะเปิด <laughs> ตรงนี้ครับท่านผู้ชมอดใจรอเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมเขากินเลือดดีกว่านะครับ